ไปตามการสำรวจและออกแบบการสร้างทางหลวงสี่ช่องจราจรกันครับ จังหวัดเลยนะครับประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองเลยครับ ที่โรงแรมเลยพาเลทอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนายอนุพงษ์คำภูแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการงานสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองเลยจัดโดยกรม ขออภัยครับจัดโดยกรมทางหลวงและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาเพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาของการศึกษาในด้านต่างๆนะครับด้านการศึกษาและออกแบบด้านวิศวกรรมด้านการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้านมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น รวมถึงด้านการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ผ่านมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีต่อโครงการโดยเฉพาะความคิดเห็นต่อมาตรการป้องกันและแก้ไขเพื่อลดปัญหาลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมจากกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการต่อไปครับ
จากการศึกษาที่ผ่านมาค่ะก็ได้กำหนดเส้นทางทางเลี่ยงเมืองที่เหมาะสมแล้วนะคะจุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่บ้านปากปวนบ้านโนนสว่างตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะถนนมะลิวันขาเข้าเมืองเลยนะคะแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านพื้นที่ตำบลนาโป่งตำบลนาอานตำบลน้ำหมานตำบลเมืองแล้วก็สิ้นสุดที่ถนนเลยเชียงคานค่ะเยื้องตลาดร่วมใจนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลยนะคะรวมระยะทางประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรค่ะเป็นการก่อสร้างถนนรูปแบบสี่ช่องจราจรด้วยกันมีเกาะกลางเป็นกำแพงคอนกรีตค่ะมีสะพานแล้วก็มีทางต่างระดับข้ามแยกตามจุดตัดต่างๆนะคะมีจุดกลับรถใต้สะพานด้วยแล้วก็มีด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกค่ะซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีประชาชนมาร่วมแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ค่ะก็จะถามว่าเรื่องของประเด็นค่าเวนคืนที่ดินเนี่ย จะได้ไหมได้เท่าไหร่ได้อะไรยังไงนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้ความมั่นใจว่าจะได้ค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรมแน่นอนตามราคาประเมินของตลาดค่ะแล้วก็ถ้าโครงการนี้ผ่านในทุกขั้นตอนแล้วก็คาดว่าจะเริ่มการก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โครงการนี้นะคะถนนเลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองทางเลี่ยงเมืองเลยเนี่ยสี่ช่องจราจรเนี่ยจัดสร้างในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่กว่าจะถึงโครงการนี้ระยะนี้ก็มีหลายโครงการเหมือนกันค่ะที่ก่อสร้างขยายทางไปเมืองเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนหรือไปทำธุระติดต่อธุรกิจที่จังหวัดเลยในช่วงนี้ต้องเผื่อเวลาการเดินทาง
อืม อา
เพราะว่าตามอำเภอต่างๆเนี่ยมีการก่อสร้างที่ขยายสี่ช่องเนี่ยเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ
คือการเดินทางเนี่ยจะช้าลง อืมต้องเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ
อืม ครับ